สำบายดีพี่น้อง
อืม เสียว่านุ่ม
มากินข้าวกินข้าวนำพ่อยุทธพี่น้องจักแม่นหยังบุ มากินก็ได้
แกง อุจจาระเหล็ก
แม่นอิหยังอยู่มื้อนี่เบิ่งดู
อืม
โอ้ย
แกงอุจจาระเหล็ก แต่ว่าบ่ได้ใส่ภาพยนตร์นำ
เออ กระบอน ดังไฟเผาเนาะ
ภาพยนตร์ก็มี อืมภาพยนตร์ก็มี
อืมเผาทุบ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  ใส่
กินยามใดก็แซ่บยามนั้น กินก็กินผู้เดียวบ่มีลูกมีหลาน บ่มีผู้คบนำ
อย่าใส่อยากมีเถอะ
อิหยัง นี่แหละปากยาก
นี่แหละปากยาก ปากยากบอกยาก เนาะพี่น้อง
ปลาร้าบองยายเพิ่ง
แซ่บคือเก่าบ่ล่ะ
หืม
แซ่บคือเก่าบ่ล่ะ
ชิมก่อน อืม คือเก่าอยู่ พี่น้องผู้ใด สนใจสนใจก็ลองทักมาเบิ่ง บ่แม่นลอง <laughs> ลองทักมาเบิ่ง
มีการว่าล่องทักมา
เอาตัวเพราะว่าบ่หยังเดะแซ่บอยู่แต่ว่า ฝ่ายผลิต ฝ่ายผลิตเราผลิตบ่ทัน
อันนี้นี่ก็แซ่บเด้นี่แม่ติ่งซื้อมาจากตลาดแซ่บนี่ก็ได้ย่องเพิ่นอยู่นี่
หืม อืม
แซ่บแค้นเปิดให้พี่น้องเบิ่งแหน่
นี่ปลูกจักบาท
ปุกละยี่สิบบาทแค้นดีคือกันนี่แซ่บคือกันเพิ่นก็เฮ็ดแซ่บคือกัน
ปลาแดกมื้อนี้ดีอย่างหนึ่งคือมันบ่เปียกบ่เมียกไว้โดน
ก็ยังว่านั่นล่ะก็เพิ่นเฮ็ดดีอยู่ก็ยังว่า
อืมแซ่บคือกัน
แซ่บคือเก่า
ครับวันนี้จะออกสมุนไพร คือกินคา
นี่ล่ะข้อยก็มัก
อืม
สมุนไพรล่ะปิดที่จ้ำอันใดก็ปิดไว้ก่อนแมงวัน
แต่ว่าพออยู่ที่ถือปากก็คือ ปลาแดกยายเผิง
อืม อ้าวของข้อยก็มักซุอันล่ะมันแซ่บซุอัน
เพี้ย
หน่อไม้หวานพี่น้อง
เอาไม่หวาน อืม พี่น้องว่าอย่ากินดิบเด้อมันมีสารนั่นก็
สารสเตียรอยด์ <laughs> สาร อิหยังบุ มดแดงกัดคอเจ้าแต่หึงเลยเนี่ย
มื้อเช้า
มันยังคาอยู่เลย
ไปอั่นถางป่าม่วงเขาจะมาจุดบั้งไฟ ได้ไปสินงาม่วงออก เขาเจ้าได้อยู่ ฟ้าวกินได้บ่หยังได้พี่น้อง ฟ้าวกินสิไปอั่น เอาปุ๋ยมาใส่เขาจะมากันฝนตก ฝนมัน ลงมากฮะ เทิงใจหนึ่งใจสองเฮ้ยสิไปอั่น แบกขี้ฝุ่นมาใหญ่เอาซั่นดอกแต่ว่าขี้ฝุ่นมันก็สิบ่อั่น
บ่ไหวแล้ว ฝุ่นมันต้องหลาย
มันใส่ปริมาณหลายเนาะ
แม่นมันต้องใช้ปริมาณหลายมันบ่คือปุ๋ยเดะ ปุ๋ยเรา บ่ได้ใช้ปริมาณหลาย นี่แหมเถายอดผักติ้วแหมไปเก็บมาเมื่อวาน
อืม ติ้วถือกันก็คือ
คันมีซะแท้เพิ่นบ่กินเดะ
ปลาแดกบอง
พี่น้องมีซะแท้ก็กินส่ำนั้น
อืมปลูกไว้
มักถั่วคือกัน ถ้าเอาไปลวก มันเหี่ยวเอาไปลวก ชมพู่ก็บ่บักถั่วผัดใส่เนาะเมื่อคืน
ถ้าปลูกซ้ำเหลือพอดี ผักติ้ว บ่เฮาบ่ได้ปลูกหลายเกิน
ต้นสองต้น สามต้น
แต่ไปยังก็บ่ <laughs> คือส้ม
แหมเพิ่นไปลำเพิ่นถามหาแต่ผักติ้วผักหยังผักนี่ผักนั่น
อืม โอ้ส้มดีขนาดเลย เนี่ย
กินโลดสอดปลอดสารพิษดอก บ่ได้ฉีดหยัง เข้ากันดีละกับ
อืม
บองปลาแดกกินโลดเฒ่า
บองปลาแดก อันนี้ก็มั่งลงวะนี่
อืม
ผักเกษตร
แต่ผักปลอดสารพิษเฮาอะ
ปอดว่าปอดจะเหี่ยวแตกแยงกันนี่นี่ยังได้กระจาดนี่นะ
บ่มีผู้กินเนาะ <laughs> คันอยู่บ้านนอกเฮาบ่อึดดอกเนาะพี่น้อง เฒ่าเอามันลงเด้
หืม
ปลาแดก จะจะคุยบานเพ้อเวออยู่เด้อ เอาคำเข้าต่วยมันลง ปลาแดกบองยี่เผิงเผ็ด ลูกชายก็มักเพราะเป็นหยังเด้พี่น้องมักมัก บองปลาแดก มาบ้านสิถามหาแต่บองปลาแดก
มาถูกรอบตอนไหนไปสู่รอบ
อืม ตำรวจ ตำรวจมักบองปลาแดก กินดีมันบองปลาแดก
อืม อ๋อเพราะหลังที่เคยบอกว่าได้ อิ่มแล้ว มื้อนี้ก็สิแล้ว
แดดเถอะเด้อมื้อนี้ เจ้าสิไหวบ่ล่ะเฒ่า
อืมว่ะ
แดดอีหลีเด้มื้อนี้แดดแต่เช้าเลยมื้อนี้
มันบ่ได้เฮ็ดหยังบ่ได้ก็
บ่ายภาคบ่าย
บาย
ภาคบ่ายจั่งไปหว่าน
กลับมากลับมาเฮ็ดเรือนติ
อืม ตัวมันแดด มันแดดแต่เช้าเลยเด้พี่น้องมื้อนี้ แดดคักอีหลี ซื้อปุ๋ยมาไว้แล้วก็เฮ็ดเรือนต่อบ่าย สามสี่โมงแลงจั่งไปหว่าน
สิได้ตัดหญ้า
อืมเอาเอาแม่หยังนั่นเฒ่า
กูเปิดพัดลมตัวสิมันนี่
<laughs> ไปขวดตำป้าตำเมี่ยงไปเลยเจ้าจะขวดหยังก็ขวดไปละมึงฟิวเอ้ยปวดฮอดผนังเรือน เออ <laughs>
บ่แม่นหมาหรอก จักเบิดซุแนว
กันเฮาสิไปไสนี่จอบละเรา
อืม
จอบบ่ไปนำพร้อมเด้จอบมาทางเฮาไปไส เฮาวิสิแล่นนำก้นไปละบัดนี้ มันฉลาดเนาะ
อันนั้นก็เขาบอกว่ามาหยังนี่ เดี๋ยวบ่น่าเฮาก็ลบเด้อบัดนี้
บ่ลบก็เฮาจ้ะ จักว่าเว้าหยังบ่แล้วเพิ่น
โอ้ย พี่น้องเอ้ยหลังคดหลังแข็งหมดแล้ว
เอาพี่น้องพ่อยุทธก็อิ่มแล้ว สิ
ทางเข้าตลาดแล้ว
สิไปซื้อปุ๋ยมาหว่านข้าวกัน เดินทางไปซื้อปุ๋ยเสียเงินอีกแล้วเฮา พ่อใหญ่
นี่ก็ออก ออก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 อย่างเดียว
เอา สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้สักก่อนเนาะพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
โอ้ยมันในขี้โพก